สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
วันนี้ร้านเติมมอเตอร์คาร์ มี4ล้อมาอีกแล้วครับผม
สี่ล้อรุ่นอะไรคุณหมีวันนี้
4ล้อ
รุ่นอะไร NKR
ครับผม
ไม่ติดเวลานะครับเนี่ยป้ายเล็ก
ไม่ติดเวลานะครับ
ป้ายเล็ก
ไม่ติดเวลา
เดี๋ยวผมพาคุณหมีพาลูกค้าเดินดูรอบๆก่อน
มาเลยครับผม
นี่นะครับ
รถเพิ่งเข้ามาเลยล้อ
นี่ครับ หัวการ์ตูน
ใช่ครับ
ครับ
คัสซีสวยนะคัสซีสวย
คันนี้แหนบหน้านะครับเนี่ยคันนี้แหนบหน้า แต่ก็เป็นรถประกอบนะครับ แหนบหน้า เดี๋ยวผมให้ดูคัสซีนะ
คัสซีสวยคัสซีสวย
นี่นะคัสซี
คัสซีสวย
นี่คัสซี กระบะยาวเท่าไหร่ครับคุณหมีอันนี้
3 เมตร 10ครับผมกว้างเมตร 80
3 เมตร 10กว้างเมตร 10นะเป็นคอกเสมอหัวนะคันนี้
เป็นคอกใช่ครับผม เป็นพื้นไม้
เป็นกระบะไม้คาโก้ครับ
พื้นไม้ก็สวยนะครับพื้นไม้ สวย เรียบเรียบ เรียบเรียบแน่นๆชิดๆกันดีครับผม
นี่นะครับ ผมพาพี่ๆดูรอบคันนะ
ยางสวยยางสวย
คันนี้สีเสืออาจจะไม่สวยกิ๊บนะแต่ ผมตั้งใจว่า จะขายในราคาที่ย่อมเยาแล้วก็ สภาพแบบเอาไปใช้งานนะครับ จริงๆก็ไม่ได้ เขาเรียกอะไรไม่ได้น่าเกลียดอะไรนะครับสภาพหัวเหอ เดี๋ยวคุณหมีเปิดให้
ดูภายในเลยครับ
ลูกค้าดูภายในหน่อย นี่ภายในนะครับนี่แผงข้างกระจกไฟฟ้านะครับเซ็นทรัลล็อก
จกไฟฟ้า
ไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อกนี่ครับเบาะ
หุ้มใหม่เลยบ่อ่ะ
เนี่ยเบาะหุ้มใหม่ครับ3ตัวเลยทั้งหมด ภายในดีนะคันนี้ นี่ครับภายในดี โครงหลังคาเรือนมงเรือนไม้ใช้ได้ครบนะครับเนี่ย องแอร์เย็นนะครับ นี่ครับ ยงวิยุมีครบเลยครับ
ใช่ครับ
ติดฟิล์มแล้วด้วยนะครับเนี่ยคันนี้ ไม่แตกไม่หักนะครับภายในคันนี้ พรมพื้นยังอยู่ พรมพื้นยังอยู่
ถือว่าเดิมครับผม ถือว่าเดิม
นี่ครับ
ถือว่าเดิมครับรถได้สภาพสวย
เดี๋ยว คุณหมี สตาร์ทเครื่องให้ลูกค้าฟังเสียงเครื่องหน่อยนะครับ
พอครับ
เดี๋ยวผมพาไปดูเสียงเครื่องฝั่งนู้นนะครับ ไปดูเครื่อง 4JG2 ครับ110แรงม้า นี่ครับดีเซลนะครับ พวงมาลัย power นี่ครับ จอสี่ สวยนะครับ หัวเหอไม่มีผุนะครับพื้น สวย เดี๋ยวคุณเดี๋ยวหัวลงเลย ส่วนคันนี้เรื่อง ราคาเป็นไงครับคุณเหมคันนี้
ราคาอยู่ที่ 235,000 บาทครับ
นะ
ใช่ครับ
235,000บาท
พันบาท พร้อมโอนให้ลูกค้า
ราคานี้พร้อมโอนไหม
พร้อมโอนพร้อมขับเลยครับ
พร้อมโอนกรรมสิทธิ์ให้ลูกค้า
ใช่ครับ
ฟรีขับส่งอีกต่างหาก
ใช่ครับ
ทั่วประเทศไทย
ทั่วประเทศไทยครับ
โอ้โหนะครับ ราคานี่ผมบอกได้เลยนะ รถสภาพนี้นะครับ ราคาแบบนี้นะผมว่า ถ้าซื้อกระบะหัวเดียวก็ ไม่ได้สภาพดีเท่าไหร่ครับราคาแบบนี้ แต่คันนี้ คุ้มนะครับเนี่ย กระบะ3 เมตร 10 ราคา
ใช่
235,000 บาทใช่ไหม
5,000 บาทครับผมใช่ครับ
พร้อมโอนเลยนะ
พร้อมโอนเลย
อ๋อ
ปีเดียวก็คุ้มนะครับ
พร้อมโอนนะครับเนี่ยเครื่องดีนะผมรับประกัน3 เดือนให้ ผมขายตามสภาพนะแต่ผมรับประกันให้เลย3 เดือนคันนี้
ใช่ครับ
เครื่องเกียร์เอาไปเลยเพราะว่าเสียงเครื่องนี่ยัง ผมว่าใช้กันลืมอะครับรถพวกนี้ นี่ครับรอบๆคัน เนี่ยครับ จะมีก็พวกนี้ครับรอยคราบน้ำคราบอะไรอย่างเงี้ยครับนิดๆหน่อยๆจอดตากแดดบ้างอะไรบ้างเงี้ยครับอันนี้ตรงๆเลย เนี่ยครับ แต่ ไม่มีผลต่อการใช้งานแน่นอนครับแน่นอนไม่มีผลต่อการใช้งานแน่นอนครับ มีข้อเครื่องเรียบร้อยแจ้งให้เรียบร้อยนะครับข้อ ลงเล่มให้ ครับ ก็ ย้ำอีกทีครับราคา 235,000 บาทนะครับคันนี้
ใช่ครับพร้อมโอน
ราคานี้เบาๆเลยครับ แล้วถ้า สมมุติลูกค้าอยากมาดูรถนะครับที่ไหนครับเนี่ยเราอยู่ที่ไหน
เราอยู่ถนนตลิ่งชันสุพรรณบุรีครับผม
เนี่ยนะถนนเนี่ยนะถนนใหญ่เลยนะ
ใช่ครับที่จะไปออกสุพรรณนะครับ
8 เลน 12 เลนเลยเนี่ยนะ
ใช่ครับซ้ายมือเป็นโลตัสเลยครับ
อ๋อเนี่ยโลตัสครับผม
โลตัสเลยใหญ่ๆเลยครับผมสังเกตง่ายๆอยู่ซ้ายมือของเราเต็นท์แรกประตูแรก
นี่โลตัส เลยโลตัสไปก็คือนั่นนะครับแยกไซน้อยบางบัวทองไทยวัสดุอยู่ไกลๆนั่นนะครับ
ใช่ครับ
เราอยู่ถนนเมนเลย
ใช่
กาญจนาภิเษกเส้นนี้
ใช่ครับ
หาไม่ยากแล้วครับ
ซ้ายมือ
ก็ถ้าท่านใดอยากมาดูรถมาชมได้เลยครับ เรามี4 ล้อหลายคันนะเนี่ย หลายคันนะครับตก20 30 40 คันต้องมีครับรถ4 ล้อเรา อันนี้ แล้วก็ สุดท้ายนี้นะครับผมฝาก กดไลค์กดแชร์เพจเติมออโต้คาร์ไว้ด้วยนะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็ ไป ช่อง YouTube ของเราครับ ชื่อช่องว่ารถบรรทุก4ล้อ สวยๆนะครับ เข้าไปกดติดตามให้กำลังใจทีมงานเราไว้หน่อยครับ เรามีทั้งรถขาย เก็บความรู้เล็กๆน้อยๆสำหรับ ลูกค้าหารถ4ล้อ อะไรอย่างเงี้ยครับนิดๆหน่อยๆนะครับเก็บความรู้เราพอมีอยู่นะครับในช่อง แต่เราเพิ่งทำนะครับ เดี๋ยวเราพยายามทำ ลงคลิปเรื่อยๆนะครับ สุดท้ายนี้ผม อยากจะฝาก พี่ๆไว้เรื่อง เศรษฐกิจเรื่องอะไรตอนนี้นะครับ ขอให้พี่ๆผ่านพ้น ช่วงเวลานี้ไปด้วยกันนะครับสู้ๆนะครับ เพราะว่า ทุกคนโดนหมดครับทั้งโลก นะครับ ยังไงก็ ขอฝากขอบคุณพี่ๆที่รับชมไว้ด้วยนะครับ ครับ ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ